อยู่พันสุขค่ะมันจะมาให้อาหารกระต่าย
ความลุยเลยค่ะเย้
เปรี้ยงเลยค่ะเปรี้ยง
ไม่แดดแรงเงี้ยครับม
แดดเปรี้ยงมาก ร้อนมากค่ะ แทบละลายเลยค่ะ
เฮ้ยมีเสียงแปลกๆอ่ะ <laughs> จิ๋วตัวนี้เสียงแปลกๆมั้งลูก เหมือนเจ็บคออยู่นะ
นี่ตัวอะไรกินคะแกะเนี่ยเหรอคะโอเค
แกะค่ะพี่
เฮ้ยมันไม่ออกมามันไม่ออกมาค่ะ มันไม่ออกมาหนูต้องเดินเข้าไปไม่นั้นจะ
พิมต้องแหย่เขาไปเลยลูกพิมแหย่เขาไปกิน
โอ้โห ดูเดือดมากค่ะเด็กจิ๋ว
พิมแหย่ให้เขาเลยค่ะพิมหันมายิ้มนี่ได้ไหม หนึ่งสอง
เออ
<laughs> เด็กจิ๋ว
หมดแล้ว
หมดแล้วคะ ถึงกับอึ้งเลยฮะ
ไม่ทันกินเร็วมาก กินเร็วมาก
วันนี้ยังไม่กินอะไรมาเลยค่ะเด็กจิ๋วแก
ปลากระอ้าตัวนี้หรือเปล่าอะครับ
อันนี้ไม่ใช่ลูกอันนี้แกะค่ะ
และปลากระอ้าอยู่ไหน
เอาปากกาลูกหนูบอกไม่รู้
เอาปลาก้าอยู่ไหนอะ นี่นี่นี่ขอดูซิปากฟันปลาเชน
ที่นี่มีเอาปากกา
ต้องคว่ำขวดลงหน่อยครับมันมันดูดไม่ได้ครับ
เออการมาลองดูลูก
คว่ำขวดลงหน่อยลูก
ปันปันค่อยๆนะลูกเออดูดูพี่ดูพี่
เออ
หนูต้องคว่ำหน่อยลูกซัน
คว่ำลูกคว่ำคว่ำคว่ำแบบพี่เนี่ยต้องเป็นแบบนี้ต้องเห็นไหม
น้องซันไม่งั้นมันไม่ออกลูก
มันหมดแล้ว
พี่จิ๋ว
คว่ำคว่ำคว่ำ
อ่าไปไป
อ่าคว่ำอย่างเงี้ยคว่ำลงอ่ะลูก
ลงลูก ซันยืนลูกซัน
ให้อ่านมาได้เหรอ
มันอยู่ในแดดอ่ะ เนาะไอ้แม่อยู่ในร่ม
ตัวไหนที่หนูเคยขี่จำได้ไหมคะเด็กจิ๋ว
ให้อีกทีแม่ถ่ายไม่ทันลูก
จำ น่าจะตัวนี้นะที่หนูขี่อ่ะ
เหรอ
ถ่ายไม่ทันอ่ะ
พูดถึงหน้าตาเขาน่ารักเลยนะคุณแม่ไม่เหมือนม้าผู้ใหญ่ไม่เหมือนม้าพันธุ์ไทย
นี่เอาให้ตัวนี้มาลูกให้ขอถ่ายรูปทีพิมเดินมาทางนี้ติดป้ายไม่สวยเลย
อะไรนะลูก
จับได้ไหม
จับได้
อย่าไปเข้าข้างหลังนะลูกมันเตะเอา
จับได้ด้วย น้องอยู่ข้างหน้า อืมได้
ถ่ายรูปได้ลูก
จับได้ไม่ต้องกลัวครับ
ครับพิมพ์บ้าค่ะ
โอ้ยดูขนเขาแตกต่างนะลูกใช่ไหม
ขนยาวมากเลย
นิ่มไหมลูก
นิ่ม
จริงเหรอดูแข็งๆนะคะ
ขนนิ่มตรงนี้นิ่ม
อืม
ตรงนี้นิ่ม นิ่ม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 
กดไปแล้วสี่สิบบาท
ฮะ
มานี่มานี่
นี่มันแกะสังหารชัดๆเลย
นะป๊าป๊าไม่นะ ปล่อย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 เขาไป
โหดมาก
ชักไก่ย่าเป็นชักไก่เยอะ
แกะสังหาร
ป๋าจิ๋วให้อะไรต่อลูกป๋า
โหดไปไหนลูก
แกะ
ร้อนแบบแสบ
เฮ้ยจิ๋วตรงนี้เมื่อก่อนมีไหมไม่มีนะคะไม่คุ้นเลยนะคุณแม่
เออ horse stable
เฮ้ยทำอะไรคะ
ไม่รู้อะค่ะ
เจเวอร์ไง
ตรงนี้มีป่ะไม่จำไม่ได้
ไม่มี อ๋อมีหลายอย่าง มีอะไรบ้างคะเด็กจิ๋ว
แครอท
ข้าวโพดสองอย่างไป
ข้าวโพด
มาละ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  อย่าเหยียบเท้าไป <laughs> เออเออเออ
นี่มันแปลกจริงด้วยอ่ะ
อยากกิน อยากกินข้าวอืม
ไปให้ในสนามหญ้าอยู่กันไหมลูกมานี่เข้าไปได้ไหมครับ
ตรงนู้นก็มีนะลูกแม่เห็น
อ๋อ
ต้องให้ตรงไหนป๊าป๊า
ตรงนี้
วันนี้ปล่อยฝั่งนี้ได้
วันนี้เขาไม่เปิดตรงนี้ อุ้ยตัวนี้ขนยาวมากเลยจิ๋ว เนาะดูดิ ขนยาวมากอ่ะ
ไม่เอาไม่อยากขายกระต่าย
เนาะ
ชอบเลยนกกระต่าย
น่ารักนะตัวเนี้ย
พี่แมน พี่นุ้ยเขาบอกว่า
มันไม่กินเบาอ่ะ ว้าตกใจหมดเลย
อืมเขาเดินมาหาเองเลยเนาะ
ไม่ต้องเดินไปหาเขา ใครอยากกิน อะไร
เล่นเกมซื้อคูปองบ้านเหลืองก่อนได้นะคะ
มีแล้วค่ะ ปลาโป่งไหม
โอ้วงล้อยิงปืน
มีอะไรบ้างคะ
มียิงปืนปาโป่งปากระป๋องวงล้อเตะฟุตบอลค่ะ
อ้าวปลาโป่อะไรลุงอยากรู้อ่ะปลาโป่งค่ะ
เอาปาโป่งนะคะ
พี่มาเอาอะไรลูก
หมูปลาโป่ง
หนูก็ปลาโป่ง ปลาโป่งกับอะไรเรียกเรียกอีกอย่างหนึ่งเอาสองอย่างมีสองใบ
มันได้ยังไง
มาดูก่อนนะ
ปลาลงวงล้อลูก
ปลาปลาลูกดอกไปเข้าวงล้อ
วงล้อต้องเข้าสีอะไรไม่รู้ถึงจะได้นะ
พระเพมปากกระป๋องกับเกมปลาโป่งค่ะอุ้ย
นี่ไม่ใช่นี่กระต่าย
เลือกสีด้วยนะคะ
เอาเจ็บปะ
ไม่รวม
เอาแดงหรือเหลืองคะ เลือกอันใดอันหนึ่งค่ะ
เอาแดงหรือเหลืองคะ
เดี๋ยวบอกก่อนค่ะ
สองไม่ได้นะคะ
แดง
เอาแดงค่ะโอเค
แดงปลาแดงให้ลง
โอ้ย
<laughs> โอ้ยจิ๋ว
อันนึงเลยอันนึงโดนตุ๊กตาโอ้ยเอาปลาโป่ง
เอาแถมให้น้องอันได้ไหมคะ
อะไร
ปะปลาเล่นๆแล้วกันเนาะอ่า
อืมอืม ไม่โดนหรอกค่ะอ่ะ
ปลาโป่งนะคะ
อ่าโดน
อ่าขอบคุณค่ะ
ไง
ออกกระป๋องมันต้องหนักมากนะขนาดนั้นยังไม่ล้มเลยครับมุนดูดิ นะเข้าใจไหมคะเด็กจิ๋ว
ต้องให้ โอ้โหเองหมดทุกอันเลยหรือเปล่า
เอาที่เสียงคุณคุณคือค้างคืนมาครับมุน
ไม่รู้เหมือนกัน
ค่ะ
อ่านอ่านที่เจ็ดว่าอ่า
นี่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 
โอ้ทำไมต้องไปไกลอย่างนั้นนะลูก
เอ้ยใกล้เคียงใกล้เคียง
โอ้ย ลูกตั้งเยอะไป
เอ้ย
ทำไมไปไกลอย่างนั้นนะลูก
เอ้ย
รูนิดนึงยังเข้าไปได้นะ
อืม โอ้ย <laughs> ไม่ได้แล้วจิ๋วเอ้ย
ว้ายวันนี้แม่ป่าบัก
โอ้ย
ปักตุ๊กตา
ได้ไหม เออตุ๊กตาเขาจะรู้หมด ว้ายไม่ได้ไม่ได้เอาพิมมา
แขมูลเนี่ย
ว้าย เอาให้โดนนี่นี่หนูไปไกลเกินไปแล้วลูก
โอ้ย
ตุ๊กตาพี่เขาเป็นรูหมด
ปากพริกควาย
โอ้ยไม่ได้เลย
โอเคไหมคะ
ไม่ได้เลยจิ๋วเอ้ยนะ
อ่ะป๊าเขาจะแสดงฝีมือป๊าเขาอยากจะเล่นค่ะ
เอ้ย
ป๊าป๊า อ่าหนึ่ง
อ๋อรูมันเยอะแคมูล
เหรอ อ่า
อุ้ย
ดูดิ
ไม่ได้ค่ะป๊าอดค่ะสอง เอา
ดูดิ
สาม
ค่ะอีกสองดอกข้ามห้านะคะ
สี่อีกดอกแล้ว
โอ้
ว้ายโถได้อีกดอกได้จะได้ของแล้วนิดเดียว
ย เด็กจิ๋ว
อ่ะหนูให้อีกดอกหนึ่ง
เอง โอ้ยเขาอีกดอกพี่ก็ใจดีแถมแถมแถม
เฮ้ยขอบคุณค่ะให้จิ๋วปลา สเปเรตสเปเรตจิ๋วให้ได้นะลูกให้ได้นะลูกเด็กจิ๋ว
ทำไมหนูมาไกลอย่างเงี้ย
มั่นใจหน่อย เด็กจิ๋ว
ให้คุณพ่อไหมให้คุณพ่อดีกว่าไหม
เด็กจิ๋ว
เล่นเกมซื้อคูปองบ้านเหลืองก่อนได้เลยนะคะ
เย
เย้ ได้ข้องแล้ว
พวงกุญแจด้านนี้ค่ะ
พวงกุญแจได้พวงกุญแจไปดูสิอันไหนครับลูกขอโทษครับเล็กอ๋อเอาไหนลูก
ตาเป้าตาเป้า
ตานะคะ
เปลี่ยนแล้ว
เอาแกะสีชมพู
ไหน
แล้ว
แกะ
อ่ะ
ทำไงได้ตัวใหญ่อะครับ
มีสีฟ้าด้วยนะเอาไหม
ไม่เอาหนูอยากเล่น
เขียนชื่อ
เออน่ารักมาก
วันที่ชื่อเบอร์โทรศัพท์นะคะ
โอ๊ย
เอ
โอ้
โอ้
ออย่างนั้นแหละ
ย
ยปันปันสู้สู้
เอาเอาเอา
ปันปันสู้สู้
เอาแบบเมื่อกี้เลยนะ
เอ้ย
อ่า
เกือบแล้วเล็งหน่อยเล็งเล็ง
เล็งนิดนึง
ใจเย็นๆใจเย็นๆดูก่อนดูก่อน
เล็ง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  เอ
เอ้ย
อนั่นแหละต้องกี่ลูกเนี่ย
ห้าลูกขึ้นไปค่ะ
เอ้ย
เอาใหม่เอาใหม่
ไม่เป็นไรลูกช้าช้า
ช้า
เอ้ย
เกือบแล้วอืม
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
อุ้ย เกือบเกือบเกือบ อ่ะสุดท้ายอ่ะลูกสุดท้ายอยู่ไหนให้ให้
ให้ปัน ให้ปันปันไป
ให้ปานให้ปานเดี๋ยวของตาซันไง
ตาซานอ่ะอีกลูกนึง
โอ้
ไม่เป็นไร
ย